มาครับน้าๆมื้อนี้เฮากะอยู่ห้วยสำราญครับผม มีน้าๆผู้หนึ่งเพิ่นถามมาว่า สำหรับงานปลาดุกซิ่ง ตีไม้ใดได้ผลที่สุด สำหรับผมแล้วนั่นบ่ไม้แบบใดก็ได้ผลหมดครับผม มันขึ้นอยู่นำการลากครับ คือจั่งมื้อนี้ผมสิตีให้น้าๆได้เบิ่งครับนี่ไม้โล่งๆเลยครับ โล่งๆเลย แล้วก็นั่งตีแบบ สำบายสำบายเลยครับสำหรับงานปลาดุกซิ่งบ่มีหยังมากมายครับนั่งตีใจเย็นๆครับผม เดี๋ยวมันก็มีโตมากัดเองครับ มาลุยเลยครับน้าๆ ก็มีน้าๆผู้หนึงมาถามมาอีกว่าเป็นหยังคือใส่แต่ปลาดุกซิ่งเด้อ คือบ่ตีเหยื่ออื่นให้เบิ่งแหน่ สำหรับเหยื่อที่ ใส่ได้ผลที่สุดสำหรับหน้าแล้งครับ เป็นหยังไปบ่ได้ครับปลาดุกซิ่งอย่างเดียวครับ นี่ครับ วิธีการเกี่ยวกับเกี่ยวแบบผมเด้อครับผมบ่สามารถเฮ็ดคลิป เกี่ยวปลาดุกซิ่งลงได้เพราะว่าคลิปผมสิติดเหลืองครับผม น้าๆก็เบิ่งภาพเอาครับเพราะสิเบิ่งออกอยู่เนาะครับผมนี่ก็เกาะประมาณนี้ครับผมเกาะคือผมเกาะครับ นี่ครับมา ลุยครับ แล้วก็บ่ต้องลากเร็วครับผม เฮาตีไปเรื่อยๆค่อยๆลากเล่นครับลากเล่นลากหัวนั่งแนมนั่นแนมนี่ไปครับ เดี๋ยวมันก็กัดเองครับผมเดี๋ยวมันก็มีโตแลนชาร์จเองครับ แต่ว่าเฮาก็ใส่ปลาดุกตัวที่ใหญ่ๆแน่ครับเน้นตกน้ำเสียงดังครับ เฮาก็ตี ย่ำไปเรื่อยๆย่ำไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็กัดเองครับ ลากผิวน้ำแน่ลากไต่น้ำแน่สลับกันไปครับผม นั่น กัดแล้วครับกัดแล้วกัดแล้วครับผม เอาเลยครับเอาเลย โอ้ยอย่ามุดตอ อย่ามุดตอ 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 อู้ 5 โลกว่าครับ อู้ 5 โลกว่าครับนั่นน่ะ แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวสำหรับ ตันคือลือครับน้าๆครับผม เอ้ย ฝากไว้นำด้วยครับ ร้านอ้ายชายผมครับ อยู่ยโสธรเฮาเองครับผม ร้านพญาแถนฟิชชิ่งครับ ตะขอเบ็ดไชยาอยู่หันเพียบครับผม ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้พญาแถนฟิชชิ่ง ก็ซื้อเอานำเพิ่นเลยครับไผอยู่แถวยโสครับผมเรียบร้อยครับ ตีใส่กะกัดครับสำหรับเหยื่อปลาดุกซิ่ง นี่